สวัสดีครับ เออพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะครับ พบพ้อ กันในช่วงตอนเช้าวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับมื้อนี้มาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมอยู่ที่ อ่าตรงข้ามกับทุ่งเศรษฐีเด้อครับพี่น้อง เส้นทางคอนกรีตนี่สิไปทางอ่า โนนหนองชุ่มนะครับกับโนนไทย ตอนนี้น้ำก็ได้ตาแต่เด้อพี่น้อง ช่วงผมมาแรกๆนั้น มองป่าที่ผมถ่ายเบิ่งนี่บ่ทันได้มีน้ำที่พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็ตาดเรียบร้อยแล้วเด้อครับ เส้นทางคอนกรีตก็คือว่าตันสูงในจังน้อยก็เลยเที่ยวได้เนาะครับผมเออคันเป็นทางดินแดงคือแต่เก่าก็คือสิเที่ยวบ่ได้หรอกครับแต่มาอัปเดตสถานการณ์ในเบิ่งกันเนาะครับผมนี่เป็นทะเลอีสานไปเรียบร้อยแล้วเนาะครับ โอ้นี่เห็นบ่ เส้นทางนี้ก็สิไปทางโนนพิมานเนาะครับ ไปอ่างเก็บน้ำหนองชีเนาะครับผม อันนี้จะอยู่ ติดหนองแปนนะครับ การเลี้ยว ขวาไปกาสิไปทางทุ่งเศรษฐีหมองลาดจุดบังไฟเนาะครับ ไอ้สิพาไปส้มทาง อ่าลานบังไฟเนาะครับก็สิไป จอดจุดที่ ตรงขามกับหนองแปนพอดีเนาะครับผมเพราะว่าขามไปบ่ได้นะครับ ครับอีกฝั่งหนึ่งเนาะครับผมผมได้ขี่ขามมา อ่าเส้นทางไปทางโนนพิมานเนาะครับแล้วก็ไปทางอ่างเก็บน้ำหนองชีเนาะครับ นี่เส้นทางนี่ก็สิติดเออกับหนองแปนเนาะครับคันเลี้ยวซ้ายไปก็สิเป็นทุ่งเศรษฐีลานจุดบั้งไฟนะครับเออสิมีการจุดบั้งไฟสุปีเนาะครับ แต่ว่าปีนี้น้ำท่วมก็เลย อ่าจุดบ่ทันใดเนาะครับ โอ้โหนี่บรรยากาศ เออใน รอบบริเวณ อ่าเส้นทางไปโน่นหนองชุ่มกับโน่นไทยเนาะครับ ตอนนี้ก็ท่วมแล้วเด้อพี่น้อง หมุนกลายเป็นทะเลอีสานไปเรียบร้อยเนาะครับ นี่ทาง นี่ก็ น้ำก็ขึ้นหลายเนาะครับเออขึ้นไปเรื่อยๆเนาะครับผม พื้นที่สูงก็สิท่วมฮอด อ่าเนาะครับ เพราะว่ากันน้ำก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเนาะครับ ส่วนพื้นที่ต่ำก็ท่วมเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องนี่พื้นที่สูงก็เริ่ม ขยับขึ้นมาเรื่อยเนาะครับ หมองที่ผมยืนอยู่กะแต่ก่อนก็บ่บ่ทันฮอดพี่ดอกครับเออสิอยู่ฮอดระหว่างเพียงเรือเนาะครับ แต่ว่าน้ำขึ้นเร็วก็เลยขึ้นมาฮอด นี่แหละเด้อครับ แต่ว่าต่อไปก็คือสิเที่ยวบ่ได้ดอกครับเพราะว่าน้ำก็ยังขึ้นเรื่อยๆเนาะครับผม นี่ผมก็ได้มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแงน้อยชาแนลในเด้อครับผมพอได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อไปเนาะครับมื้อนี้ก็สิได้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับขอกราบขอบพระคุณครับที่เข้ามารับชมสุขุสุขคนครับผม